ผัวสุดช็อกรู้ความจริงเมียเป็นผู้หญิงขายบริการขอหย่าทันทีแต่ทัศนคติและท่าทีของเมียทำเอาอึ้งจุกอกพูดไม่ออกข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งค่ะฝ่ายชายนามสกุลเฉินเขาเป็นเจ้าของร้านเครื่องดื่มในเมืองเกาสงของไต้หวันนะคะเมื่อหลายปีก่อนเฉินได้รู้จักกับหญิงสาวชาวจีนคนหนึ่งค่ะเธอนามสกุลหยางเขารู้จักเธอผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะหลังจากพวกเขาได้คุยกันทั้งสองก็รู้สึกว่าพวกเขาเข้ากันได้ดีค่ะจนเวลาผ่านไปนะคะเฉินและหยางก็เริ่มเชื่อใจกันและกันและก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆมันกลายเป็นความรักของทั้งคู่ค่ะกระทั่งในเดือนมิถุนายน 2554 เฉินและหยางได้นัดพบกันที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะคะและการพบกันครั้งนี้ยิ่งทำให้เฉินตกหลุมรักหยางอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะเนื่องจากเธอมีรูปลักษณ์ที่สวยงามและเย้ายวนรวมถึงมีบุคลิกที่อ่อนโยนและเธอก็มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวในครั้งนั้นนะคะหยางเปิดใจเล่าว่าเธอมีลูกแล้วและเธอให้พ่อแม่ช่วยเลี้ยงดูแลลูกของเธอส่วนเธอก็ต้องการหาพ่อให้ลูกจริงๆเพื่อที่ลูกของเธอจะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียใจเมื่อเขาโตขึ้นเมื่อเฉินได้ยินดังนั้นนะคะเฉินก็ยิ่งเห็นอกเห็นใจอย่างมากขึ้นค่ะเขาจึงตั้งมั่นแน่วแน่ว่าจะไม่สนใจอดีตของสาวคนรักเขาต้องการจะแต่งงานกับเธอและจะเลี้ยงดูลูกของเธอไปด้วยกันต่อมาต้นเดือนมีนาคม 2556 นะคะเฉินและหยางได้เดินทางไปที่มณฑลหูหนานซึ่งเป็นบ้านเกิดของหยางและในเดือนพฤษภาคมของปีนั้นทั้งคู่ก็ได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะหลังจากนั้นนะคะเฉินก็พาหยางกลับไปที่เกาสงไต้หวันเพื่อลงหลักปักฐานเริ่มต้นสร้างครอบครัวในทันทีเลยค่ะชีวิตหลังแต่งงานดูเหมือนว่าจะสวยงามและราบรื่นมากเลยทีเดียวนะคะแต่ไม่ช้าค่ะมันก็เริ่มปรากฏรอยร้าวเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2560 นะคะหลังจากหยางได้รับใบอนุญาตสำหรับพักอาศัยอยู่ในเกาสงค่ะเธอก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเลยเธอเริ่มเย็นชาขึ้นและห่างเหินจากสามีของเธอนะคะในขณะที่เฉินเองทั้งรักเธอและอยากใกล้ชิดเธอมากขึ้นค่ะแต่เธอมักจะปฏิเสธที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเขานะคะหยางมักจะขอเงินจากเฉินไปใช้จ่ายส่วนตัวบ่อยครั้งและเมื่อเธอได้เงินเธอก็จะไม่สนใจเขาเลยรวมทั้งไม่อยู่ช่วยงานที่ร้านเครื่องดื่มต่อมาในเดือนมิถุนายน 2562 เฉินสังเกตเห็นว่าภรรยาของเขาเริ่มโพสต์รูปโชว์เซ็กซี่บนวีแชทและออกไปเที่ยวจนถึงเที่ยงคืนด้วยค่ะยิ่งไปกว่านั้นยังเคยถูกคนรอบข้างสงสัยว่าเธอแอบขายบริการหรือเปล่าเพราะเธอมักจะมีรถมารับมาส่งที่หน้าประตูบ้านจนเพื่อนบ้านสังเกตเห็นนะคะแต่ยังก็ไม่แคร์สายตาคนอื่นเลยค่ะนั่นก็ทำให้เฉินผิดหวังและเขาก็รู้สึกอับอายอย่างยิ่งนะคะความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาก็ยิ่งแย่ลงไปอีกค่ะแต่เฉินก็ใจอ่อนทุกครั้งนะคะเขาให้อภัยภรรยาของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะกระทั่งวันที่ 1 มกราคม 2563 นะคะยังถูกตำรวจจับกุมในข้อหาขายบริการทางเพศที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เฉินรับไม่ได้อีกต่อไปค่ะเขาจึงตัดสินใจขอหย่าเธอโดยเรียกร้องให้หยางชดใช้ให้เขาเป็นเงิน1ล้านดอลลาร์ไต้หวันซึ่งหลังจากที่หยางรู้เรื่องนี้นะคะเธอก็ได้เผยท่าแท้ที่ทำเอาทุกคนอึ้งเลยทีเดียวค่ะหยางเธอนั่งทำหน้าบึ้งและเธอก็ปฏิเสธว่าเธอไม่เคยมีสัมพันธ์กับใครเธอบอกว่าเธอไม่เข้าใจกฎหมายเธอไม่ได้ทำผิดกฎหมายเธอยอมจ่ายค่าปรับอย่างใจเย็นนะคะแต่ไม่มีความละอายหรือความสำนึกผิดใดๆเลยรวมไปถึงในระหว่างการทบทวนการหย่าร้างระหว่างเธอกับสามีท้ายที่สุดนะคะผู้พิพากษาพิจารณาว่าหยางขายบริการทางเพศจริงและหลายครั้งด้วยโดยทำธุรกรรมกับลูกค้าชายในราคาครั้งละ 10,000 ดอลลาร์ไต้หวันพฤติกรรมของเธอถือเป็นการกระทำผิดต่อสามีผู้ที่แต่งงานตามกฎหมายศาลจึงมีคำสั่งให้หยางต้องชดใช้เงินแก่เฉิน 300,000 ดอลลาร์ไต้หวันค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ